ก็พัฒนาเสริมขึ้นไปสร้างสรรค์ต่อไป จุดพัฒนาเราไม่ได้จุดด้อย มันจะมีจุดเด่นกับจุดด้อยแต่เราไม่พูดจุดด้อยแต่เป็นจุดพัฒนา นะคะแล้วต้องพัฒนาตรงไหนต่อไปอีกกล้ามเนื้อมือสมมติว่า นิ้วใครเราก็จะออกมาภาพไม่สวยเส้นมือ ไม่เป็นตัวหนังสืออะไรนะคะเราจะได้หากิจกรรมนี้ช่วยพัฒนาต่อไปนะคะถ้ากล้ามเนื้อมือมือล็อกทำยังไงคะมือล็อกทำยังไง อันนี้ตอนเช้าตื่นมา พัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ นะอันนี้นะคะพัฒนากล้ามเนื้อมือพัฒนาสมองทำยังไงนี่คลายเครียดนี่ค่ะเอามือทางนี้เลยพี่นวดตรงนี้เลย นี่ค่ะ ทุกคนปฏิบัติค่ะ หนูกลัวพี่เครียดอยู่ในติดอยู่สมองเอาออกไปเอาความเครียดออกไปนะคะ อันนี้ก็จะดีมากเลยนะคะเนี่ยค่ะว่าคิ้วขึ้นไปลีลาลีลาเครียดปัดไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าไงบ้างนะคะนี่นะ หนูให้สิ่งที่ดีกับพี่นะคะเนี่ย นี่นะไปนี่นะคะ ไปแล้วก็ตรงไหน ตรงนี้ต้นคอ เกิดการเมื่อยเกร็งนะคะบีบ บีบนะคะบีบมือเดียวก่อนเนี่ยเรื่องช่วงบีบเราก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขนตรงนี้แขนนี่เราสามารถยกตรงได้แค่ไหนดูด้วยนะคะ เนี่ยกล้ามเนื้อมือลายจับ ค่ะเอว ตา หู ปาก จมูก จมูก3 ครั้ง จมูก5 ครั้ง อันนี้เป็นการฝึกอะไรคะ กิจกรรมนี้ฝึกอะไรได้รับอะไร ฝึกสมองสมองทำให้ไง สมองทำให้เกิดสมาธิสมาธิทำให้เกิดปัญญาว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะท่านี้นะเราสามารถทำตามคำสั่งได้ ถูกต้องไหมคะ เราไม่หลงลืมนี่คือการประมวล ท่าของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ ถ้าไม่บอกรายละเอียดพี่ไม่ต้องเอาเด็กๆมาเล่นใช่ไหมคะ สวัสดีเรามาพบกันเธอกับฉันสวั สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกันเธอ
เธอกับฉันสวัสดี
ฉัน ไหนชูมือเธอสิเธอท่าไหน เธอ ยกได้แค่ไหนคะเธอ ถ้ายกไม่ถึงไหล่ติด ไหนแค่ไหนไหล่ติดเดี๋ยวดูบอกไหมคะบอกคณะกรรมการนะไม่ผ่าน ไหล่ติดเฮ้ยการบริหารที่ตรงนะคะเธอจ๋าเรามาพบกันเธอกับฉันเธอกับฉันอยู่ไหน เธอกับฉันอยู่ไหน เธอกับฉันอยู่นี่สวัสดี อันนี้คือฝึกความจำ การเรียงดับขั้นตอนยังได้อยู่กับผู้สูงวัยใช่ไหมคะต่อไปอ้าวพร้อมเลยเร็วเลย สวัสดีเธอจ๋า
ดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันสวัสดี
เรามาพบกัน ออกกำลัง ไม่ใช่
จับใจ ร้องไทย ร้องกันไปพระเมาทนใจ รำทำเพลง
ออกกำลังในการร้อง
กำลัง รำทำเพลงให้ขึ้นเพลงมันเลงจับใจ ร้องกันไปเลยร้องกันไทยแล้วเราเพลินใจและร้องลำทำเพลง
ได้ยังคะสอดคล้องกับ5ข้อเนี่ยสอดคล้องกับอะไรบ้าง ด้านการพัฒนาร่างกายให้ความรู้วิธีการพัฒนา ให้มีความสุขขณะร่วมกิจกรรมมีแนวคิดใหม่ในการพัฒนา เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นผู้ให้ในสังคม ข้อไหนคะ
มีแนวคิดใหม่ มีแนวคิดใหม่
สอดคล้องตรงกับข้อไหนคะ
มีแนวคิดใหม่
มีแนวคิดใหม่ มีแนวคิดใหม่ตรงกับข้อ4มีแนวคิดใหม่ในการพัฒนาตนเองสามารถอยู่ร่วมสังคมในยุคปัจจุบันได้อย่างมีความสุขอ้าวนำอีกแล้วค่ะ2ข้อแล้วนะคะ19เดี๋ยวให้โอกาสอ่านต่อไป พี่คิดว่า สังคมปัจจุบันนี้ เราจะอยู่มีความสุขอะเรามีแนวคิดอย่างไร ที่จะทำให้อยู่ตรงไหนก็มีความสุขใครตอบได้
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปไม่มีอะไรที่อยู่ยั่งยืน
ค่ะทุกอย่างมีตั้งขึ้นดับไปไม่มีอะไรอยู่ยั่งยืนถูกต้องเลยค่ะมาแล้วก็ไปพระอาทิตย์ขึ้นแล้วลงนะคะมีสูงมีต่ำมีมืดมีดำมีขาวถูกต้องเลยเรารู้ความจริงตรงนี้เราจะไปทุกข์ทำไมไม่ทุกข์ มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เอากลุ่มอื่นบ้างไงคะเดี๋ยวไม่ผ่านนะ แล้วต่อไป เท่านี้ก่อน แล้วกลุ่มอื่นได้1นะ ถ้าไม่ตอบคือ1คะแนน1กับ2ดีไหมคะ อันนี้ประเมินภาพรวมนะ คะเดี๋ยวเราจะเผื่อจะได้คะแนนกลุ่มอื่น มันมีกิจกรรมบำบัดดนตรีบำบัดอีกอะไรอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยออกนอกบนหลังนอกบนหลังออกนอกนอกบนใน สลับ ดำน้ำไป ดำน้ำแหละดำน้ำ แหมเราสวยใจเลย สนุกใหญ่เลย เหนื่อยยังคะ พอก่อน หยุดไม่ได้อีก